กุ้งครับ
กุ้งสดครับโอ้ห่อสลายด้วยแม่เหมือนกิน
เอา เอาเอา เอาดิ
กุ้งสดแต่กุ้งสดมาจากงานกลุ่มเขาใหญ่อ๋ออร่อยแซ่บหลายพูดอะเบื้องหน้าเบื้องหน้าเออได้ปะเนี่ยได้พี่เกียรติได้หยังไม่ร้านสาวมาแล้วเขาแล้วร้านสาว
ที่หาหยัง
พิเศษ สั่งพิเศษด้วยปะเนี่ยเมื่อเมื่อเล่นกันได้ยังบ่เนี่ยเล่นในเขาเซเว่นเล่นในพัดพัดงาน
เอาถามเนี่ยซื้อว่ามือนี้กินเป็นมือใด
กลุ่ม มาแต่เล่นก็ได้หลายกล้องแต่เป็นหยังอ่ะ
ผัดไทย
ปื
ผัด๊ไทยหลายแห
ดผัดไทยยังหลายกล้องแท้น่ะ
เอาไปขายโผดบ่
ไอ้เล่นจะมาขายบ่น่ะมีผัดไทยหกกล้องเตะมาฝ่ายย้ายอ่ะ
ยายบ่กินไม่สอบ
ฮอดหอมได้ยังหอมอ่ะโชว์กุ้งนี่ไอ้หอมก็ได้กุ้งมาในคอแล้วไหนโชว์ดิเอากินโชว์ยังเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
มันมีมันทำไมมันเป็นกุ้งสด
แล้วเรามาเลยของเอือนนะ
แต่ยังมาฝ่ายย้ายแต่ยังมาฝ่ายย้ายอ่ะ
อ่ะบ่กุ้งสุกอ่ะ
เพื่อนบอกว่าเกรดดีว่าแบบ
อือ เอายังมาฝ่ายย้ายยังมาฝ่ายย้ายหอม
ถ้ากันยังมาฝากย้ายประจานถาม
ตลาด
โอ้ยยายโกนเตยด้วยนะสลัดสุดอ่ะอืม
อืมแบบนี้สิ
เสียบหลาย ไปตั้งแต่หาโมงกลับจากทุ่มเนี่ย
ครับ
สองทุ่ม
สามทุ่มสี่ทุ่มเขาก็บ่เบิ่งหมอลำต่อว่ะ <laughs> เปิดงานให้หมอลำมา
ไอ้รับยังล่ะมึง
แซ่บ
ใช่ปะ หมาลำหยังเพิ่นหยังเพิ่นหยังเขต
เพื่อนลำเพื่อน
อืม
เพจลำเพิ่น
ดังอยู่เด้เห็นปะ
ดัง
แซ่บแซ่บอืม
คือรถน้ำไม่เอื้อย
ไอเล่นเดี๋ยวเขาเซเว่นอือยั่วยั่วแม่พูดอ่ะพูดกินกุ้งสดอ่ะ
เฮ้ย
อืมคักแน่เนาะกินจนหมดผู้เดียวกล้องหนึ่งตะออนแท้
ก็มันเสียบ
ก็ต้องหอยแครงสิ
หลานชายกินผู้เดียวหมดกล้องหนึ่งกุ้งสดหลานสาวนี่เขาต้องบ่แล้วเขาต้องได้ข้าวหลานสาวร้านประตานเนาะมันบ่แล้วเขาแล้ว เนาะเนาะเคนเนาะแซ่บหลาย